สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์เมืองไพศาลครับ งูสวัดเกิดจากเชื้อ Varicella zoster นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อเดียวกันกับไวรัสที่ทำให้เกิดอีสุกอีใสนะครับ และเมื่ออีสุกอีใสในอดีตนั้นเคยเกิดขึ้นและหายไปแล้วนะครับ เชื้อนี้จะไปซ่อนแฝงตัวอยู่ที่เซลล์ประสาท โดยเฉพาะบริเวณของปมประสาทนะครับ จนเมื่อภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง หรือเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ภูมิคุ้มกันถดถอย ก็จะมีอาการกำเริบออกมาเป็นโรคงูสวัดครับ อาการของงูสวัดนะครับ จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ ตามแนวของเส้นประสาท พร้อมกับมีตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นตามแนวของเส้นประสาทนะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณใบหน้า บริเวณลำตัวแขนหรือว่าขาก็ได้นะครับ นอกจากนั้นบางครั้งก็จะมีอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้นะครับ เช่น เกิดเป็นบริเวณของใบหน้านะครับ อาจจะมีอาการกระจกตาอักเสบร่วมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณอื่นๆของร่างกายนะครับ อาจจะเข้าไขสันหลังหรือเข้าสมองนะครับ ทำให้สมองอักเสบหรือไขสันหลังอักเสบ หรือทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดสมองเกิดการตีบตันเกิดขึ้นครับ นอกจากนั้นเองนะครับ หลังจากงูสวัดนั้นหายไปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ ตามแนวของเส้นประสาทที่เคยเกิดงูสวัดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอาการนั้นอาจจะเกิดขึ้นเป็นปีๆนะครับ หลังจากงูสวัดได้หายไปแล้วนะครับ และในอาการเหล่านี้เนี่ยจะคุมค่อนข้างยากนะครับ อาการปวดแสบปวดร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะคุมยากโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคสมองเสื่อม หรือมีปัญหาเรื่องของโรคไตเรื้อรังนะครับ จะปรับยาในการควบคุมค่อนข้างจะลำบากครับ การฉีดวัคซีนนะครับ สามารถป้องกันการเกิดงูสวัดได้ถึงร้อยละเก้าสิบห้านะครับ ในคนที่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปี สำหรับคนที่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ สามารถป้องกันได้ร้อยละเก้าสิบเอ็ด นอกจากนั้นนะครับ ยังสามารถที่จะป้องกันอาการเกิดการปวดนะครับ ตามเส้นประสาทหลังจากผื่นหายเนี่ยได้ถึงร้อยละเก้าสิบนะครับ วัคซีนมีสองชนิดนะครับ ในอดีตเรามีแต่วัคซีนชนิดที่เป็นเชื้อเป็นแต่ทำให้อ่อนฤทธิ์ลงนะครับ ซึ่งชนิดนั้นสามารถฉีดครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีวัคซีนชนิดที่เป็นเชื้อตายแบบ recombinant นะครับ ฉีดสองเข็มนะครับ ห่าง สองถึงหก เดือนนะครับ โดยฉีดในคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ยกเว้นในบางท่านนะครับ ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะครับ สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยฉีด สอง เข็มนะครับ ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เดือนครับ บางท่านที่เคยเป็นงูสวัดมาก่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นซ้ำได้นะครับ ถึงร้อยละยี่สิบนะครับ ฉะนั้นการฉีดวัคซีนนั้นก็จะป้องกันการเกิดงูสวัดซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าจะฉีดนะครับ ก็ฉีดหลังจากผื่นหายอย่างน้อย สามถึงหก เดือนขึ้นไปครับ ฉะนั้นการฉีดวัคซีนงูสวัดนะครับ สามารถที่จะนอกจากจะป้องกันการเกิดโรคงูสวัดแล้วนะครับ ก็ยังสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับ ซึ่งสามารถกันได้มากทีเดียวนะครับ ถึงร้อยละเก้าสิบขึ้นไป ผลข้างเคียงนั้นก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเพียงแค่ปวดเมื่อยตามตัวหรือว่าอาจจะมีไข้ต่ำๆหรือว่าปวดบริเวณที่ฉีดนะครับซึ่งนอนพักผ่อนหรือว่าทานพาราเซตามอลอาการก็มักจะดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะฉีดพร้อมกับวัคซีนตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับโดยฉีดคนละเข็มกันนะครับแต่ฉีดในวันเดียวกันได้ครับ อย่ารอให้ป่วยก่อนนะครับวัคซีนงูสวัดคือการป้องกันที่ควรได้รับครับ